แย่จัง เธอทำร้ายดวงใจเนี่ยเป็นอีกแล้ว เนี่ย มันเตือนอ่ะ คืออะไร
แต่ว่าก็ดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วปะถ่ายไว้สิ โทรศัพท์อะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะมันเป็นอีกแล้วหมดไฟไลฟ์เลยอ่ะ ฮัลโหลเลย test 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 1 2 3 test 1 2 3สวัสดีค่ะ แอบเพียวแอบเพียวไป ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรวะคืออะไรคือเปิดมันเป็นเพราะอะไรอ่ะไลฟ์เตือนอีกแล้วอ่ะ โหล test test เนี่ยคนดูไม่มาเลยคนดูไม่เด้งเลย เนี่ยคนดูไม่เด้งเลยอ่ะใน TikTok อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ครับปั๊บเราไม่ได้เล่นครับคนสองสวัสดีครับผม TikTok คนไม่มาเลยงงว่ะ มันเตือนอะไรของมันวะ ไม่ใช่ได้ Roblox ไม่ได้ป้าแดงจะไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวงงอ่ะคือสามารถยื่นเรื่องได้ตรงไหนได้บ้างคะ มันน้อยไปว่าคนตื่นสายไม่ใช่ TikTok มันเตือนไลฟ์ป้าแดงป้าแดงไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันเตือนของป้าแดงอีกแล้วอ่ะ มันสิเตือนของฉันอีกแล้วอ่ะมันเตือนของฉันอีกแล้วอ่ะไลฟ์ฉันโดนเตือนตลอดเลยอ่ะคืออะไร เซ็งว่ะ แชทก็ไม่เด้งอ่ะดูดิ ขึ้นไลฟ์ ตั้งนานแหละเนี่ยขึ้นไลฟ์มา1 นาที คนดู100 กว่าแชทมีแค่5สามารถติดต่อ support ได้ยังไงบ้างนี่ ไม่อยากไลฟ์เลย เซ็งนะ สวัสดีค่ะใครอยู่บ้างอ่ะพิมพ์ไลฟ์ป้าแดงหน่อยได้ไหม มา test live test ระบบ โอ้ โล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  test test 1 2 3สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวลองไลฟ์ไปก่อนคนจะค่อยๆขึ้นใช่ไหมสวัสดีครับผมใครอยู่บ้าง TikTok พิมพ์1 YouTube พิมพ์1หน่อยเช็คประชากรแป๊บหนึ่ง ไม่ได้มานะ TikTok มันกันซีน TikTok มันกันซีนฉันน่ะฉัน ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ TikTok มันกันซีนป้าแดงมันคือมันเป็นตั้งแต่คราวแล้วแล้วก็หยุดไป1 วันแล้วก็วันนี้ลองขึ้นมันก็เป็นเหมือนเดิม โคตรเซ็งเลยอะ ทำไงได้บ้างเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยสามารถติดต่อได้ไหม ค่ะถามใครได้บ้างนี่ เอาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหนื่อยเนี่ยคนไม่มาเลย คนไม่มาเลย ใครเห็นไลฟ์ป้าแดงใครคือแบบคนที่ดูไลฟ์ TikTok ป้าแดงอ่ะมันขึ้นวงตอนที่ป้าแดงขึ้นไลฟ์ปะ โลกอก สวัสดีครับผม เนี่ยแชทค้างแชทไม่ไหลด้วย บัก ไม่ไหลเลยแชทไม่มีเลยคอมเมนต์หาย กอกเห็นไลฟ์พี่ไหมอ่ะ กอกเห็นไลฟ์พี่เปล่า เออ กูไม่อยากไลฟ์เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรสวัสดีครับผมใครอยู่ใครอยู่พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์อะไรก็ได้
Hi.
หายอ๋อมมันเป็นอีกแล้วมันไม่หายเลยอ่ะ เซ็งว่ะ
อ้าว
เออไม่หายเลยไม่มีทางหายแต่เนี่ยคนค้างไม่ขึ้นไม่ลงแชทหาย ไม่มีสวัสดีครับขอบคุณดอกกุหลาบนะ ลองเปิดสัก10 นาทีก่อน คืออ่อม
ตอตอโหดเวอร์
มันไม่ถูไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะ คืออะไรก่อน How can I 180ไม่ขึ้นไม่ลงค้าง อาบน้ำแป๊บเดี๋ยวลอง test ลอง test ก่อนนะลองเล่น มา4 คนจ้ะ น้องไม่เห็นเนี่ยไม่มาด้วยซ้ำเนี่ย เอา ไม่เชื่อดูเหรอ มันแจ้งเตือนไหมมันแจ้งเตือนปะไรป้าแดงอ่ะ เดี๋ยวเราจะบิดแล้วมั้งนี่ แจ้งเตือนแต่คนไม่มา
แจ้ง
มันแจ้งเตือนไม่หมดอะดิเนี่ย100 กว่าคนเองอะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยที่ไลฟ์ป้าแดงมันจะ100 กว่าคนเป็นไปไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เลย
คนตื่นยัง
ตื่นแล้วไปดูแล้วคนอื่นก็ขึ้นอยู่นะ600-700ไป
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
ลองเล่นสักแป๊บหนึ่งถ้าแบบ ถ้าคนไม่ถึง200น่า ก็คงจะบิดแหละ
Let's start with the basics. Step. Great!
มันไม่แจ้งใช่ ไหม
Now open the window.
ไปกอกน้อง
Before serving, be sure to read the safety rules.
ไปพร้อมขายเล่น กับน้องๆดีกว่า
They're super friendly, just like we are.
ดีครับมิกูสวัสดีครับมิกูได้ไลฟ์ไหมช่วงเนี้ย มิกูได้ไลฟ์ปะ
ฮัลโหลใจส้ม
ไลฟ์ป้าแดงมันขึ้นแจ้งเตือนทั้งที่แบบเพิ่งเริ่มไลฟ์อ่ะมันแจ้งมันเตือนเราอ่ะแบบเราทำผิดกฎอะไรเงี้ย มันก็มีบางคนเห็นนะแต่แบบไลฟ์ไม่ฟีดไม่ดันอะไรเลย นะคะมาคนแรกมาอย่าง ตื่นยังไม่ได้นอนค่ะยังไม่ได้นอน แล้วเป็นมาน่าจะ3 วันละไม่หาย ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ฝากกดใจฝากดันไลค์ด้วยนะ
วันนี้ตื่นสายมาก
เป็นสายมากอันนี้เล่นกับน้องๆนะน้องๆตามมาจาก TikTok YouTube นะคะ ที่บอกสยองขวัญละใช่สุดหล่อดีกินอะไรดีคะเดี๋ยวลอง test สัก10 นาทีถ้าแบบมันไม่เด้งถึง500
Good evening, what would you like?
bit
One shawarma.
200 คน แล้วใช่มัน
Regular 1 150, any extras?
200 แต่มันไม่ขึ้นเลยไงแบบขึ้นทีละ1คน2คนปกติมา
No extras, just make it fast.
2 4 500 เงี้ย มันมาทีละ1 2 1 2เงี้ย
Got it, that'll be 150.
ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางเลยที่ไลฟ์ฉันจะเป็นอย่างนี้วันนี้ปกติไหม ไอ้เป็นโหมดที่แบบ โหมดที่ ไม่มีวันจบนะคะเราจะมาดูกันว่า น้องๆจะอยู่กับป้าแดงได้ถึงกี่คืน ไปค่ะขายค่ะไป ใช้แรงงานน้องๆ มันไม่ทางเนี่ยคนหาย1 2 1 2เนี่ย รันอยู่แค่นี้เซ็งว่ะ
ฮันแน่ใจส้ม
ทาง YouTube ปกติ ทาง TikTok เป็นบ้า TikTok เป็นเออ เนี่ย
ไม่ขึ้นเลย
จริงไม่มีทางแล้วอ๋อมมันไม่มีทางเป็นงี้เลย กูมอร์นิ่งจ้าปยอสวัสดีค่ะ อยากกว่าเดิมไม่รู้จักสิ ตัดเนื้อค่ะ เดี๋ยวอีกสัก10 นาที พอละ หายคนหายจริง เซ็งอ่ะ มาเล่นนะคะให้น้องช่วยกันบอกนะว่าขายได้หรือไม่ได้
ฮันแน่ใจส้ม
เฟ ซช่วยด้วย เฟซช่วยด้วยป้าแดงบัก
ปุ่มนี้ปุ่มอะไร
ปุ่มอะไรนั่นมันไม่ขึ้นเลยโกกมันไม่มีทางเว้ยที่แบบ ไลฟ์ฉันจะมาเป็นแบบนี้แล้วใครมา นะคะมาเฟซเลยครับไลฟ์ป้าแดงโดนเตือนตั้งแต่ยังไม่ได้อ้าปากพูดสักคำ เลย ทำไงดีอยู่บนรถไฟไปไหนไปเที่ยวกะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วแบบไลฟ์ก็ไม่ดันไม่ฟีดไม่อะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้เลยจ้าปิดแล้วเปิดใหม่วันนั้น4 รอบ ไม่หาย เอากรุงเทพกลับกรุงเทพโอ๊ย ตกใจอีสัตว์ โอ้ my god นี่ไซเลนฮิลหรือเปล่ากอก ตัวอะไรโดดผ่านหน้าไปวะ เน็ตไม่ดีใช่ไรป้าแดงมันไม่เตือนเห็นปะน้องก็บอกมันไม่เตือน
ฮันแน่ใจส้ม
ว่าเซ็งว่ะ วันนี้นี่เซ็งจริงนะ
ปิดหน้าต่างงง
หน้าต่างหนูไม่ปิดไม่มีใครปิดอะลูก5.0 5.0อะไร 5.0 น้องหนู โอ้โน ขอบคุณโดเนทค่ะขอบคุณนะ อุ้ยขอบคุณที่10
ไปโรงเรียนสอนเด็กแล้วนะป้าแดงคิดถึงป้าแดงนะจุ๊บจุ๊บ
บาทค่ะ โอเคค่ะสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ กอกเราออกไปดูข้างนอกปะเกิดอะไรขึ้นวะอยากรู้วะเราอยู่ใน Silent Hill เหรอ
One shawarma.
เอาไปลูกเต้นเต้นสู้หน่อย
Come on, make it fast.
Sure, that will be 150.
ดูอย่าคนมันบักลูกไม้ไลฟ์ป้าแดงไม่ดัน ฉันโดนเตือนฉันโดนกันซีน TikTok กันซีนเวอร์
Can I ask you something?
TikTok กันซีนเวอร์
Where do you wash your hands and go to the bathroom? Never mind, I don't want to know that.
บิดแล้วไหมขออีก สักแป๊บหนึ่งไปละ <laughs> ตลกคือตัวเราบอกเรามันเป็นตัวรีบๆแล้วหัวยังเป็นหัวของเรา ขายลูกไป ปกติแหละ ชูน้ำไม่อยากไลฟ์แหละมันบักอะไรก็ไม่รู้ มีใครสามารถช่วยได้บ้าง งงมาก
พรุ่งนี้แดงลองมาไลฟ์ดูนะพอนอหยุด
ก็เป็นเหมือนเดิมเอาจริงปะเป็นเหมือนเดิม อันนี้ TikTok มันอัปเดตแล้วนะ ก่อนเข้าแอปมามันก็อัปเดต แต่ก็ไม่หาย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทั้งนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ปิดเลยปะไปละไม่ไร ละ see you เซ็งว่ะ
Here you go.
Finally.
โอ้
Thanks, I was starving.